ก็กลับสวัสดีชาวสกาทุกคนนะก็อยู่กับผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการ ทำซีรีส์ของเราให้เป็นจริงเหมือนเดิมนะน่าจะ EP ที่3แล้วป่ะเอ๊ะ EP ที่4ดิ EP ที่3มันเป็น The Flash นะ กิจกรรมที่อัปเดตมาจะเป็นในส่วนของวงแหวนฉลามชอบงับนะครับเพียง60คูปองนะ สุ่ม5ครั้งก็ประมาณ50คัมภีร์นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ แพ็คแนะนำก็คร่าวๆก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ไอเทมนี่มี นี่แพ็คคัมภีร์ขั้นสูงนะอย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะเหลือ7วันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ กิจกรรม ส่วนไซเบอร์โนวาเรารีวิวไปแล้วนะครับอย่าลืมไปดูคลิปกันนะ นี่ครับกล่อง skin ถาวร199นะเปิดผู้รุ่นรับนะไม่ได้เลือกรับนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันช่วงอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆนะ
I am Diana, Princess of Themyscira.
คลิปที่เรารีวิวไปก็จะมีในส่วนของอะไรนะแบทแมนตัวแรก แล้วก็ซูเปอร์แมนใช่ไหมแล้วก็ The Flash คลิปนี้น่าเป็นคลิปที่4แล้วมั้ง ในส่วนของ Bombshell ของ Wonder Woman นะค่อนข้างสวยนะนี่ร่าง normal กับร่าง
I will forge my own destiny.
default นะครับ
Cherish the gifts from the gods.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูกันเกมกันเลยดีกว่าแล้วก็ดู ก็ไม่มีอะไรนะ คือถ้าเต้นผมไม่มีในประเด็นนะ ก็ไป นี่รูป artwork ของนางนะครับ
การกลับมาของข้า
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับไป คนเดิมนะเราเจอคนเดิมนะ
Even the frailest Amazon hits harder than you.
ปราบศัตรู ให้สิ้น
I will right the wrongs of this world.
ที่เดิม
Even the frailest Amazon hits harder than you.
เราแทงพลาด ได้อยู่ทัน
My strength
อารัมมาแล้ว
knows no bounds.
โจมตี
Gah!
พลังจงมา ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำไมผมตีปกติไม่ได้วะ
ความหนาวก็ปกคลุม
โดนลุม สวย ผมตายอะ Capheny สวยครับจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
เล่นค่อนข้างดีนะตอนนี้
Athena guides my hand.
Guys my hand ออกเท้าเล็กก่อนครับ แล้วค่อยขึ้นไฟเจมนะ
ถอยก่อน ฝากดูบัฟแดงให้ที
ตอนนี้หยานไปตัดหลังคีปนะครับ ไม่รู้ว่ารอดไหม
รวมตัว
ผมโซนให้เขาอยู่นะ
ได้เลย
เรามาป่วนเขาเฉยๆนะครับ ก็เข้าดาร์กได้นะ ถ้าจะเอา ต้องเรียกรวมไหมเนะ
รวมตัว
ทันอยู่
You're no match for an
โจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวย 3-1 ไม่ถือว่าลุม เล่นได้ บอกเพื่อน
Suffering Sappho.
เราเวทได้แล้วนะครับ ต้นเกม แต่แพทหน้าเหมือนกับว่าเขาจะปรับให้ตีเบาลง 15% มั้ยตัวละครอื่น นอกจากป่า ใช่ไหม เท่าที่ผมก็จะไม่ผิดนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ย อารัมกับฟิกเกอร์นะเมื่อกี้ผมโดนอย่างเจ็บอ่ะ เกิน
Been defeated.
แวน โอ้โห โคตรเวอร์ damage มันเวอร์จัดเลย โอ้โห 2-1 สกอร์ พระเจ้าช่วย ผมว่าแย่แล้วทุกคน ถ้าเราไม่สามารถปิดแวนได้แล้วก็
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แย่ละ
Athena guides my hand.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้อาจไม่คุ้มนะ แล้วกดวันเดอร์มาเจออารัม
Dragon has been defeated.
ทำไมผมกด ulti ไม่ได้ งง
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ผมมีราง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have been defeated.
Home seems so far away.
An ally has been defeated.
เมดเราโดนเต็มครับ ไม่รู้เมดมี เอ๊ะ แครี่มีอันติยังนะ ป่าเรามาครับ
Athena guides my hand.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้มันดูยากๆอ่ะ
An enemy has been defeated.
ป่าผมเอาสุด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอย
Double kill.
สวยอยู่
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
I will not yield.
Your tower has been destroyed.
ผมว่าน่าเกือบทัน ตีบ้านเถอะลูก
Your team has destroyed a tower.
สวย
Suffering Sappho.
ล่างเล่นยากครับ
Gah. Submit!
An enemy has been defeated.
ทันอยู่ แรงแรงนะ
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อิมเพาปะอันติมันชื่ออะไรผมลืมชื่ออะกาลีคลิปล่าสุด ก็เล่นอยู่นะ
I will right the wrongs of this world.
คลิป skin ใหม่ skin limited เขียวเขียวอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มี heroic แล้วนะทุกคนมีแต่ limited แล้วนะ แต่มีตามเกรด
Your team has destroyed a tower.
My strength knows no bounds. On your knees!
An ally has been defeated. Ultimate! An ally has been defeated.
เกือบตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่ตายเลือดเหลือหนึ่งพระเจ้าช่วย แวนโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะลูก ตัวละครไร้อารยธรรมสุดๆไปเลย <laughs> ตัวมันเก่งนะจริงๆแวนอะผมว่า แพทนี้คือแบบโกงเข้าขั้นโกงต้นเกมแบบ สุดๆอย่างตอนนี้ คือ
I will not yield.
บวยมาก ทุกคน
กำลังไป
An enemy has been defeated.
สวยเลย ทันไหมเนี่ย มาแล้ว เอามังกรหน่อย แล้วกดหนึ่งเราอึดขึ้นด้วยนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ตอนนี้เอาล่างไม่ได้เพราะว่ากลาง โอ้โห เลนอื่นคือเดือดมาก
รวมตัว
You have defeated an enemy.
โซนครับ ผมไม่รู้ว่าผมเดินตัดคลิปหลังป้อมทันไหมไม่ทันละ
An ally has been
I will right the wrongs of this
แย่
defeated.
world.
ต้องแลกนะครับ บนกับล่าง เขาอยากได้ต้องให้เขาไป ตีบ้านเถอะลูกเอ้ ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
Strength knows no
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
โหเสีย 2ป้อมเลยเห
Your team has destroyed a tower.
รอ
I will not yield.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้อยู่ ตีอยู่มั้งเนี่ยตีอยู่จริงๆนะ โหไม่ทัน
You're no
คือหยานเขาเดินกับอันเนี้ยเขาทำไม่ถูกเว้ย
Defeated.
เป็นผมอ่ะผมจะแยกเดินเพื่อดันเวฟสูงนะแล้วก็มาแก๊งกับเพื่อน มันจะดีกว่าครับ ประโยชน์มันจะเยอะกว่าแล้วมันจะเกิดไวเว้ย ตอนนี้มันเลเวล10เองอ่ะมันไม่ประโยชน์ตอนเนี้ย อย่างนี้ แหละสวย
Enemy has been defeated.
ระวังอลัมค่า มันจะไม่เท่นะโดนอลัมฆ่านะ
An been defeated.
เรียบร้อยหยานคุง
Enemy ultimate.
เปิดเลนลำ เอ้ยบ้าน
Athena guides my hand.
Onslaught.
บ้านแต่โอ้ยเพื่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราไปช่วยเพื่อนทันไหมทุกคนกันบ้านก่อนนะ ผมกันบ้านก่อนไม่มีใครกันบ้านเลย ตอนนี้เรามากับสุพีมนะ ใช่นาคอสสุพีมครับ สกินไดเมนชั่นนะ
Your team has destroyed a tower.
ก็เล่นได้อยู่ ตอนนี้ ค่อยๆฟาร์มไปครับ ไม่ใช่ค่อยๆฟาร์มเคลียร์เลน ก็ฟาร์มมาแล้ว
I will right the wrongs of this.
An enemy has been defeated.
สวยอยู่ สนับสนุนจากระยะไกล ได้อยู่นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวย เฟอร์เรนเขาประมาทนะครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวย เขายังไม่กดไอ้นี่นะ
Shut down. Your team has destroyed a tower.
ทำไมผมลืม ulti ของอารัมไปได้ ลืมชื่ออยู่ดีก็ลืมชื่อ สแนร์สแนร์สแนร์ ฆ่าเพื่อน
Ally has
ฆ่าเพื่อนเลย
ultimate.
สวย จบเกมไปเป็นอันที่สวยงามนะสำหรับตานี้นะครับหมายความว่าเราจะกดเจอเขาในตาที่แล้วด้วยนะ ก็ MVP ซึ่งได้แก่ แอสตันนะ Capheny skin mage นะครับค่อนข้างสวยนะ skin นี้นะ ถ้ามีโอกาสก็อยากรีวิว skin ของ Capheny ทุก skin นะ แต่เรามีไม่ครบอะสิ ขาด Cherry Blossom กับ skin ไหนวะ Cherry Blossom skin เดียวมั้ง skin นักเรียนวิทยาศาสตร์ก็มีแล้วนะ ก็ MVP ก็ซึ่งได้แก่ Capheny ไปนะ เขาเล่นค่อนข้างดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็อัปเดตกิจกรรมนะ หุ่นพิทักษ์นภาที่เราเคยพูดกันไว้แล้วก็ในส่วนของพรีเมียมนะครับ Premium Pass นะ ก็อย่าลืมมา login กันนะ ซื้อเยอะลดเยอะก็เหมือนเดิม กิจกรรมเดิมๆ เพียงแต่ว่าเราต้องดูหน้านี้ด้วยนะครับ มันจะมี นี่ หน้าเดิมนะ มันจะมีในส่วนของ skin wave นะ 699 นะครับ เผื่อใครสนใจก็ เติมกันได้ เอากันได้นะ เห็นเขาบอกว่ามีของเซนเทียกับของไอ้นี่นะ ของ ยีน่านะครับ
I will forge my own destiny.
ก็ เป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ตอนนี้ก็จะดูจางๆหน่อยนะ เพราะว่าเรา อาจจะไม่ค่อยได้โชว์เยอะมากนะ แต่ ก็ได้โชว์นิดนึง <laughs> นิดนึงไหมก็ไม่รู้นะ ก็ชอบกดไลค์ด้วย ชอบกดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปแม่ครับ
I will forge my own destiny.
ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อ ไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Cherish the gifts from the gods.
แล้วเจอกันจ้านี่ อย่าลืมกดซับให้ผมด้วยนะ จากไปด้วยรูป artwork ของนางนะครับ Bombshell ไอ้น้อง